การประชุมเชิงปฏิบัติการ การบริหารจัดการน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา พลโทธัญญากิติสารแม่ทัพภาคที่สอง ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสอง เป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการ การบริหารจัดการน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสอง ณ ห้องประชุมพันตรีเจริญจ้อยทรัพย์ กองบัญชาการช่วยรบที่สอง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา การประชุมดังกล่าวประกอบด้วยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน ชุดพัฒนามวลชนสัมพันธ์ และชุดวิทยากรกระบวนการสร้างเครือข่ายชุมชนเข้มแข็ง จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก นาย เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำระดับชุมชน อีกทั้งยังสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดให้แก่ผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสมาชิกกลุ่มเกษตรกร เพื่อนำองค์ความรู้ไปบริหารจัดการน้ำในชุมชนของตนเองและดำเนินกิจกรรมให้บรรลุผลตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไป สมชายพรหมดีสารถ่ายภาพ วลิภาบุญรอดจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สอง รายงาน